เฮ้ยเริ่มเหนื่อยเริ่มเวียนหัวบ่อยขึ้นบันไดไม่กี่ขั้นคือหอบกังวลละกลัวแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดคือเราก็กลัวที่จะเป็นเหมือนแม่ละทรมานหัวใจที่สุดละ
ครับพี่เอกตอนนี้พี่เอกทำอะไรอยู่บ้างครับ
ก็หลักๆอ่ะก็คือเป็นนักร้องแหละครับงานที่ทำเพิ่มมาก็จะเป็นพวกงานพิธีกรเป็น commentator ตามรายการประกวดร้องเพลง แล้วก็งานที่คนกว้างๆหลักๆยังไม่ค่อยรู้คือพี่กำกับภาพยนตร์เป็นผู้กำกับภาพยนตร์
เคยเมื่อก่อนที่พี่เอกครับเคยเกิดถูกเข้าเหตุการณ์ตอนนั้นไหมครับ
คือจริงๆการร้องเพลงบนเวทีของพี่เนี่ยสคริปต์แต่ละครั้งเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแต่มันจะมีสคริปต์ที่แบบเราจะต้อง run ร้องเพลงประมาณครึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่พูดนะครึ่งชั่วโมงอ่ะไม่พูดเลยอาการที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายืนไม่ไหวอ่ะเราเหมือนหูดับอ่ะมันจะวิ่งขึ้นมาแล้วแบบถอยมาบอกผู้จัดการว่าพี่ไม่ไหวถ้าไม่มายืนให้ ขยับตัวข้างหลังอ่ะล้มแน่ หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเต้นเพราะกลัวมันจะวูบอีกมันก็กระทบงานนะก็ไม่อยากจะเป็นเหมือนแม่ของพี่ครับ คุณแม่เป็นสโตรกครับเป็น เขาเรียกว่าโรคหลอดเลือดในสมองตีบเราไม่รู้ว่าท่านเกิดปัญหาตอนไหน เราเข้าไปเจอตอนที่แบบท่านหมดสติไปแล้วหมอบอกว่า ให้ดูระยะเวลาภายใน72ชั่วโมง ซึ่ง72ชั่วโมงเนี่ยสมองมันน่าจะบวมขึ้นเต็มที่แล้วมันน่าจะคือคุณแม่เป็นที่ก้านสมองเลยเส้นเลือดใหญ่ใกล้กับก้านสมองซึ่งถ้าสมองส่วนเนี่ยมันบวมแล้วมันจะมาทับก้านสมองเนี่ยมันก็ทำให้คุณแม่เสียชีวิตได้ภายใน72ชั่วโมง ซึ่งก็ลุ้นมาก พอครบ72ชั่วโมงคุณแม่ก็ไม่ฟื้นก็สลบไปประมาณ 2-3 เดือนโคตรทรมานหัวใจที่สุดละ นะครับ ตัวที่มันเกิดปัญหากับความดันนี่คือต้นเหตุใหญ่เลยก็คือเรื่องของไขมัน นึกถึงยางหรือสายยางรถน้ำต้นไม้อะไรๆเงี้ยหลอดเลือดคนมันก็คล้ายๆกันนะ คือพอดันแรงบางทีมันตีบมันไปไม่ได้มันก็ตีบมันมีตีบกับแตก ซึ่งของคุณแม่เนี่ย ถือว่ายังโชคดี ที่ ไม่แตก ตีบตอนนี้คุณแม่ก็ดีขึ้นแบบ ลุกขึ้นทานข้าวเองได้พูดได้ซึ่งเมื่อก่อนขยับแข้งขยับขาไม่ได้ตอนนี้ก็เริ่มยกขาได้คือขาข้างที่แบบไม่รู้สึกเตะผมได้แล้วตอนนี้คือถ้าเราได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้เราจะได้ดูแลแม่ทันแต่นี่เป็นความพลาดนี่คือเป็นสาเหตุสำคัญที่ผมเองก็ต้องคิดแล้วล่ะว่า ถึงผมไม่ได้เป็นแต่ก็เริ่มมีคอเลสเตอรอล เริ่มมีความดัน มีความกังวลละกลัวแล้วสิ่งที่กลัวที่สุดคือเราก็กลัวที่จะเหมือนคุณแม่เขาบอกว่าคนไทยตามผลงานวิจัยเนี่ย1 นาที เป็นถึง4คนแล้วนะในอัตรา มันน่ากลัวมาก พอผมเริ่ม มีรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มเหนื่อย เริ่มเวียนหัวบ่อยยิ่งตอนทำงานหนักก็พักผ่อนน้อย รู้ว่าเฮ้ยร่างกายเราเริ่มผิดปกติ อันนั้นแหละทำให้ผม คิดถึงแม่ คิดถึงแม่ในฐานนี้คือ กลัวที่จะเริ่มเป็นเหมือนแม่ละ ก็เริ่มหันมาดูตัวเองมากของที่มันมีมันเยอะของทอดเริ่มออกกำลังกายคือของมันของทอดนี่ไม่กินนะออกกำลังกาย มากขึ้น แล้วผมก็จริงๆก็คือ ผมกินตัวนี้เลยครับ เบต้าออยล์ เป็นอาหารเสริมที่ช่วยเรื่องของความดันกับไขมันในเลือดแบบตรงจุดอันนี้ย้ำนะครับ ว่าช่วยในเรื่องของลดไขมันและก็ความดัน สองอย่างนี้ต้องบอกว่า ตรงจุดทำไมถึงใช้เบต้าออยล์มาดูแลสุขภาพแล้วทำไมถึงเลือกผมขอเล่าแบบนี้ตอนที่ทางโฮปพูติดต่อมาครั้งแรกว่าอยากร่วมงานกับผมเนี่ยคือ จุดท้าทายมันเกิดขึ้นตรงที่แบบ เอาจริงๆนะท่านผู้ชมผม ไม่ได้พูดแบบอวยเลยนะ ยังไม่เคยมีเจ้าของแบรนด์สินค้าตัวไหน บอกว่าเดี๋ยวส่งสินค้ามาให้ทานก่อน1เดือน แล้วไปตรวจเลือดก่อน แล้วส่งสินค้ามาให้ทานก่อน1เดือน แล้วถ้าสมมติว่ามันไม่เป็นมันไม่สำลิดผมตามที่เขาบอกไว้ ก็ไม่ต้องคุยกันอันนี้คือผมว่า เฮ้ย เอาสิวะ อย่างนี้มันต้องลอง ก็คือไม่ใช่ว่าหยิบกล่องมาถึงพูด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 ท่านซื้อนี่นะครับมันดีอย่างนี้มันดีอย่างนี้ แต่คนที่แบบมานั่งตรงนี้ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องกับมันเลยผมว่า เงิน30 ล้านก็ซื้อผมไม่ได้ จริงๆผมไม่มีวันทรยศตัวเองแล้วทรยศชื่อเสียงตัวเองโดยเด็ดขาดมีคนโทรมาดูแลผมตลอดสอบถามตลอดว่าตอนนี้ เป็นยังไงร่างกายเป็นยังไงอะไรที่มันไม่เหมาะสมคือเอาจริงๆ เหมือนแม่ผมเลยจี้ผมกันอย่างนี้เลย นี่คือสิ่งที่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีความจริงใจกันขนาดนี้แล้วผมได้ผลแบบนี้แล้ว ผมก็ไม่ได้แค่ควรที่จะต้องมานั่งบอกทุกคนตามอัตราจ้างผมพูดตรงๆอันนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมมั่นใจในตัว ของ เบต้าออยล์จริงๆตรงนี้มันเป็นเรื่องของ การแชร์ เรื่องของสุขภาพมันเป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าเบต้าออยล์เนี่ยเขาได้รับการรับรองจากสถาบันวว ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยที่ได้รับการยอมรับในไทย แถมยังได้รางวัลเยอะมากเลยนะ ทั้งรางวัลเหรียญเงินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ รางวัลเหรียญทองจากประเทศอเมริกา ที่เกี่ยวกับอาหารเสริมที่ช่วยลดไขมันในเลือดและความดันได้ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกใช้เบต้าออยล์ในการดูแลตัวเอง อาทิตย์แรกเนี่ยเราเห็นผลเลยบอกว่าหลับง่ายขึ้นมันสดชื่นรู้สึกกระปรี้กระเปร่าพอกินต่อเนื่องประมาณ1เดือนอาการเวียนหัวเนี่ยไม่มีแล้ว เหนื่อยง่ายไม่มีแล้วทำงานได้ทั้งวันกลับมาร้องเพลงมันๆเอาว่า45นาทีใครที่เป็นแฟนคลับผมต้องยอมรับไหม45นาทีคนในวัย64ปีเนี่ยผมบอกได้เลยตายคาไมได้นะฮะท่านผู้ชม แต่ใครไปดูเอกชัยมาแล้วย่อมรู้ดีว่า45นาทีไม่พูดเลยครับร้องและเต้นอย่างเดียว ความดันก็ค่อยๆกลับมาปกติตอนนี้ความดันตัวสูงผมก็อยู่ที่115ถึง125ไม่เกินนั้น ก็ถือว่าเครื่องวัดความดันของคุณปกติค่ะความดันและการเต้นการบีบของหัวใจของคุณปกติค่ะพูดคำเดิมแล้วไม่เคยได้พูดคำว่าความดันของคุณผิดปกติค่ะ อันนี้ confirm เพราะผมต้องวัดความดันทุกวันนะผู้ชมตื่นขึ้นมาตอนเช้าก่อนเข้าห้องน้ำใดๆก็ต้องมานั่งวัดความดัน และยายคนนี้ในเครื่องพูดตลอด ความดันของคุณปกติค่ะ การเต้นของหัวใจการบีบตัวของหัวใจของคุณปกติค่ะ ผมอยากฝากไว้ว่าถ้าคุณเริ่มรู้สึกถึงอาการที่ไม่ปกติถึงจะเป็นงานเล็กน้อยๆอย่างเช่นเหนื่อยง่ายเวียนหัว เราอย่าคิดว่าแค่พักผ่อนน้อย คือเอาจริงๆอย่ารู้แล้วเข้าข้างตัวเองบางทีนี่มันคือการสัญญาณเตือนถึงโรคร้ายแล้วผมฝากบอกอีกอย่างหนึ่งครับ ไม่ต้องเชื่อผม หรืองานวิจัยรางวัลของเบต้าออยล์ที่ได้รับมาไม่ต้องเชื่อเลย ลองเชื่อตัวคุณเองสิครับ เริ่มจากตัวคุณเองก่อนถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีวันนี้ผมยังดูแลแม่ได้ผมเลือกที่ดูแลตัวเองก่อน ก็เลยแนะนำเบต้าออยล์ครับเบต้าออยล์ ตัวช่วยที่ผมเอกชัยศรีวิชัย เลือกใช้ครับ สำหรับใครที่สนใจเบต้าออยล์สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อเข้ามาได้เลย จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลและคอยให้คำปรึกษาฟรีตลอดการทานของคุณเลยครับ